สำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหาฟิลเตอร์ไว้ใช้งานนะครับวันนี้ผมมีฟิลเตอร์ตัวใหม่มาฝากกันนะครับจาก NiSi เลยครับเพราะเขาเพิ่งเปิดตัวออกมาเลยนะครับต้องบอกว่ากระแสฟิลเตอร์ที่กันแตกช่วงนี้มีมามากๆเลยครับดังนั้น NiSi ก็ไม่พลาดเหมือนกันครับเขาเลยออกตัว NiSi ที่ชื่อรุ่นว่า Armor ขึ้นมานะครับ ซึ่งฟิลเตอร์ตัวนี้เขาผลิตจากกระจกที่เป็น shock proof นะครับซึ่งมันสามารถช่วยให้กันกระแทกต่างๆได้หรือว่าเวลาแตกขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่เป็นเขี้ยวนะครับไปบาดตัวหน้าเลนส์ต่างๆของเราซึ่งช่วยให้เราเนี่ยปกป้องตัวหน้าเลนส์ของเราที่มีราคาแพงเนี่ยให้สามารถใช้งานได้อย่างยาวนานครับซึ่งตัวที่ออกมาล่าสุดเนี่ยมันคือ NiSi Armor FX Pro Nano L395 นะครับซึ่งตัวนี้เป็น UV filter นะครับตัดแสงได้ที่เป็นรังสี UV อยู่ที่ 395 นะครับเรียกได้ว่าตัวนี้สีไม่เพี้ยนครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงครับไปครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจ NiSi Armor ตัวนี้นะครับ เป็นฟิลเตอร์กันแตกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าสีตรงตัวหนึ่งเลยครับในตลาดเพราะ NiSi เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องที่สีไม่เพี้ยนนะครับ ก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ ที่บริษัท Camera Maker นะครับ หรือว่ามีข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถ add ไลน์มาสอบถามกันได้ หรือว่าทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ก็ได้นะครับ ส่วน Line ID ของเรานะครับคือ @cameramaker ครับ แอดเข้ามาคุยหรือสอบถามกันได้เลยครับเพื่อนๆ ขอบคุณมากครับ